ครับผมนะครับ ปักหมุดไว้ที่หนองจอกลับคมปัตตาเลี่ยนนะครับผม นะครับ หนองจอกลับคมปัตตาเลี่ยนนะครับ รับสอนลับคมปัตตาเลี่ยนลับคมกรรไกรนะครับเซาะร่องนะครับ เจียบางนะครับ ผมเซาะร่องเจียบาง แล้วก็เจียปีกข้างฟันปัตตาเลี่ยนนะครับ นะครับ ฝากถึง <coughs> ฝากถึง นะครับลูกศิษย์ลูกหาที่ ยังไม่ได้ เรียนการเซาะร่องนะครับ นะครับ ลูกศิษย์ลูกหานะครับ ที่ยังไม่ได้เรียนการเซาะร่องนะครับ นะครับ ทักมาได้นะครับ หน้าบ้านหลังบ้านได้นะครับ ผมนะครับ นะครับ ท่านที่ขาดตกบกพร่องไปในเรื่องการเซาะร่องนะครับ นะครับ แจ้งไปยังลูกศิษย์ลูกหานะครับ กลับมานะครับ ผมทักกลับมาหน้าไม้หลังไม้หน้าบ้านหลังบ้านทักส่วนตัวได้หมดนะครับ ผม ทักกลับมานะครับ ท่านที่ยังไม่ได้เรียนเซาะร่องฟันปัตตาเลี่ยนนะครับ ผม
มองไม่เห็น
นะครับ ผม ตาแล้วก็มองตัว
มันตัวนี้บังก็มองไม่เห็น
อ่า
ถ้าออก
นะครับผมนะครับ ท่านที่ นะครับลูกศิษย์ลูกหานะครับ ที่ยังไม่ได้เรียนเรื่องของการเซาะร่องนะครับ ผม นะครับ ทักมาได้นะครับ นะครับ หน้าบ้านหลังบ้านส่วนตัวทักมาได้หมดนะครับ ผม นะครับ ท่านที่ยังไม่ได้เรียนเซาะร่องฟันปัตตาเลี่ยนนะครับ แต่งปีกเซาะร่องเจียบางนะครับ ทักกลับมาครับ ผมทักกลับมานะครับ นะครับ นะครับ ส่วนที่ท่านที่ต้องการเรียนก็ทักทักมาได้เช่นกันนะครับ ผม ที่ต้องการเรียนนะครับ แล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาเก่าๆที่ยังไม่ได้ หลักสูตรการเซาะร่องก็กลับมาเรียนเพิ่มเติมนะครับ ผมส่วนท่านที่จะเรียนใหม่ก็ทักมาได้เช่นกันนะครับ ผมมีบริการ รับสอนนะครับ ผมแล้วก็รับบริการเซาะร่องฟันปัตตาเลี่ยนนะครับ ผมรับสอนเซาะร่องนะครับ ผมเจียบางแต่งปีกนะครับ ลับคมนะครับ ผมนะครับปัตตาเลี่ยนแล้วก็พวก กรรไกรนะครับ ผมนะครับ ผมทักเข้ามาได้นะครับปักหมุดไว้ที่หนองจอกนะครับ หนองจอกลับคมปัตตาเลี่ยนนะครับ ผมหนองจอกลับคมปัตตาเลี่ยนนะครับปักหมุดที่นั่นนะครับ พิมพ์เข้าไปนะครับ แล้วเจอกันนะครับ ผมมีเบอร์โทรเส้นทางมีที่อยู่ นะครับ ผมตามนั้นนะครับผม